Yeah, this one goes out to you and you. อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
ทุกๆอย่างที่อยากคิดอยู่
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
อยากจะกอดจะกลืนทั้งกายจนนาทีสุดท้าย
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
ใจมันยังทุรนทุราย
You gonna make me chase you around the world, baby.
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
ผมยังคงเฝ้าฝัน
I see the games that you play.
หัวใจมันพร่ำเพ้อ
วันจันทร์ถึงวันจันทร์ baby girl know I'm pimping Johnny Jippin ไม่เหมือนใครเด็กเท่ it's kinda different เข้าออก different women แต่สาวคนเนี้ย
จากสัปดาห์ที่แล้ว เรื่องราวคู่รักสุดฮิปยังไม่จบ ในสัปดาห์นี้เรามาตามกันต่อครับ พร้อมกับชมภาพมันๆที่คู่รักคู่นี้ต้องทำร่วมกัน
จะทำให้เดินเซ but you got me baby ร้องเพลงหลงคีย์ and you got me crazy crazy แทบบ้า
เว้ยครับ Nana ขับรถยังไง
ดี
หัว
Nana ขับรถไงครับปวดหัวไง ปวดหัวยังไงอะขับรถเร็วไหมใจร้อนไหม
ก็ซีก็จะไม่ค่อยตั้งใจกับการขับรถเท่าไหร่
ทำอะไรอะถ้าเกิดไม่ตั้งใจบีบี แต่งหน้ากินขนม นวดเราโทรศัพท์
ตอนนี้เรามาถึงที่สยามกีฬาแล้วนะคะ เราจะมาถ่ายรายการ Sport on 5
โอ้โห นี่ขนาดในลิฟต์ยังเซ็กซี่ได้ขนาดนี้เลยนะครับ Nana เมื่อมาถึงนะครับก็ต้องแต่งหน้าแต่งตัว พร้อมบันทึกเทปกันได้เลยครับ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับ Nana จะถ่ายรายการเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า เธอจะเดินทางไปไหนเป็นที่ต่อไปกันดีกว่าครับ
นี่มาถึง Virgin แล้วนะคะ
และตอนนี้ครับก็เดินทางมาถึงยังเวอร์จินแล้วครับ แต่งหน้าทำผมเสร็จเรียบร้อย on air ได้เลย
ค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ทำเป็นประจำเลยคือการมาจัดรายการวิทยุที่ Virgin Hits นะคะ 95.5 Virgin Hits ค่ะ 4 โมงถึง 1 ทุ่ม เดี๋ยวหลังจากวันนี้หลังจากเสร็จงานนี้เราก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ ก็คงจะกลับบ้านพักผ่อนตามปกตินะคะ
You ต้องบอกดิว่า I อ่ะขับรถแล้วก็ไปดู you ในคอนเสิร์ตอ่ะ I สามารถที่จะทำให้ you ได้ไหม
แต่ดีไหมที่อยู่บอกว่าอยู่ขับรถแบบว่า ขับไปเกือบพัทยาภายใน 45 นาทีอะจากกรุงเทพอะ
มา เนี่ยลูกมะเนี่ยดูไว้ซะ Nana แต่ก็โอเคปลอดภัยนะ แล้วก็จะไม่ทำอีกใช่ไหม
ไม่ทำแล้ว
ไม่ทำอีกแล้วเพราะแต่งงานแล้วอ่ะ
แต่งงาน
เดี๋ยวนี้ช้าก็ได้ แล้วเวย์ขับรถไงครับ Nana
โอ้โห ขับรถไปฟังเพลงไปก็เป็นไปตามจังหวะเพลงเลยค่ะ คือขับไปใช่ไหมคะ อย่างเงี้ยพอเวลาเนี่ย พอ
คนบ้าแล้ว ขับรถอย่างนั้น
จริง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 
และแล้วก็ได้เวลาของหนุ่มฮิปฮอปของเราออกมาวาดลวดลายกันบ้างแล้วล่ะครับคุณผู้ชม
วันนี้ก็ มาตามเว
โอ้โห อย่างเวไทเทครับ ธรรมดาได้ไงอ่ะ ต้องนี่เลย ATV ฮิปซักมาเต็ม ไปกันเลย Let's go
จะมาจะไปก็ตัดสินใจขอเพียงให้ไวช้าเลยถ้าอยากจะไปก็อย่าสนใจใครเลยเธอก็รู้ I'm a star
มาถึงอย่างที่แรกของนายเวกันแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ขอไปเสริมหล่อกันสักหน่อย กับร้านนี้เลยครับ Never Say Cut ซึ่งเป็นของนายเวเขาเองนั่นแหละครับ นี่แหละครับเคล็ดลับความหล่อของนายเวเขาแหละครับ
ครับหลังจากตัดผมเสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นไป ออกแบบเสื้อไปดูแบบเสื้อ เพราะว่าข้างบนเป็นร้านเสื้อด้วยครับ
หลังจากตัดผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนายเวก็มาพูดคุยกับสไตลิสต์ของร้าน เพื่อแลกเปลี่ยนไอเดียการออกแบบเสื้อกันนะครับ
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
ทุกๆอย่างที่อยากคิดอยู่
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
อยากจะกอดจะกลืนทั้งกายจนนาทีสุดท้าย
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
ใจมันยังทุรนทุรายอยากจะกอดจะจูบเท
อย่าปล่อยให้ฉันหลงเลย
ผมยังคงเฝ้าฝันละเมอ หัวใจมันพร่ำเพ้อ
อย่าปล่อยให้ฉันหลงอยู่ที่ไหนเอยอยากกอบกอดลูบไล้เธอที่ไหนเอยใช่ว่าผมน่ะใกล้ใครจะให้ใจเอยแต่ใกล้เธอที่ไรใจมันไขว้เขวเอยเอย
และสถานที่ต่อไปที่นายเวจะต้องเดินทางไปก็คือ
ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าคลับ Slim ที่ RCA ครับ Sound Engineer กับพวกเพื่อนๆก็กำลังเช็คเสียงกันอยู่กำลังเตรียมงานกันอยู่ครับ เดี๋ยวคืนนี้จะมีคอนเสิร์ต Thaitanium Live in Concert วันนี้ก็ เพิ่งจะ5โมงครึ่งเองครับ ก็กำลังจะไปที่ห้องอัดตอน6โมงดูดิว่ารถมันจะติดขนาดไหน ไปขึ้นรถด้วยกัน จริงๆเวก็จะชอบขับรถนะครับ แต่ว่าเพื่อนๆเขาจะ ไม่ใช่ไม่ค่อยชอบให้ผมขับรถเท่าไหร่ ทำไมเด
ขับรถแล้วผมเมารถนะครับ
เมารถหรือเมาอะไรครับเดย์
ไม่ smooth เท่าไหร่ครับ แต่มัน smooth นะครับแต่มันขับรถไม่ค่อย smooth เท่าไหร่
แล้วตอนนี้ก็เดินทางมาถึงยังสุขุมวิท 58 แล้วครับ
ห้องอัดของน้องในค่ายครับไทคูนครับ ก็จะมาฟังเพลงก็จะมาทำเพลง mixtape ด้วยกันนะครับ
หลังจากทักทายตามสไตล์ฮิปฮอปกันไปแล้วนะครับ ก็มาลุยกันเลย แหมนี่ขนาดดูแค่นี้นะฮะผมยังมันไปด้วยเลยครับคุณผู้ชม โยโย่
เสร็จการเขียนเพลงครับเดี๋ยวมาอัดวันศุกร์วันนี้ไม่มีเวลาจริงๆเดี๋ยวต้องไปเล่นคอนเสิร์ต
และสถานที่สุดท้ายกับการตามติดเวในวันนี้นะฮะก็เป็นที่นี่แหละครับ
วันนี้ก็ไปอยู่ที่ Club Slim ที่ RCA นะครับก็คืนนี้ไทเทมีเล่นคอนเสิร์ตนะครับ
พูดถึงอัลบั้มหน่อยขายของหน่อยอัลบั้มใหม่ของไทเท
ครับ อัลบั้ม10
ภูมิใจมากมีน้าแอดมาด้วยอ่ะ
ครับอัลบั้ม10 ปีของ Thaitanium ครับก็ Still Resisting วางแผงแล้วครับซื้อได้ทุกแผงเทปครับก็ซิงเกิลแรกก็ถ้าใครยังไม่ได้ยินนะครับก็มีน้าแอดคาราบาวเพลงชื่อสุดขอบฟ้าครับ ซิงเกิลที่2มีแบงค์วงคลาสครับเพลงชื่อว่าหลงเลยครับเพลงให้กับสาวๆครับ ก็ ไปซื้อกันได้ครับ
เอาละครับคุณผู้ชม ตอนนี้ก็ได้เวลาที่ทั้งคู่จะต้องทำภารกิจร่วมกันแล้ว ซึ่งเราก็ทราบมาว่าหนุ่มเวของเราเนี่ยนะฮะเขาอยากมีโอกาสขับรถดริฟต์สักครั้ง ทางรายการก็เลยจัดให้ พร้อมด้วยอาจารย์สาวสวยนั่นก็คือ Nana นั่นเอง
Hey เธอ you so beautiful girl ฮ่าฮ่ามันหัวใจนั้นละเมอเผลอจากแฟนที่นึกว่ารักกัน
โอ้โห รู้ว่าสวยเปลี่ยนเสื้อทำไมอ่ะ
ก็วันนี้เนี่ยค่ะ Nana พร้อมแล้วที่จะมาเป็นอาจารย์ให้กับเขาค่ะ
ปัญหาเข้าแล้วฮะกับคู่นี้ฮะ
คุณผู้ชมครับ อันที่จริงแล้วนะครับ เวเขาไม่รู้เลยครับว่า Nana จะเป็นครูฝึกให้กับเขาในวันนี้นะฮะ เพราะว่าเวเองเขาคิดว่าต้องเป็นประมาณว่าพี่กิกกี้เป้าหมายมีไว้พุ่งชน แล้วก็อาจารย์อ่านนะฮะ เอาละครับ วันนี้จะเป็นยังไงต้องมาดูกันครับ
ครับ
Good luck man
Thank you.
ไป
เรามารอดูผลกันดีกว่าครับว่าอาจารย์ Nana จะสอนเวออกมาจะดิฟได้หรือจะลงครูหรือยังไงก็ลองไปดูกันครับ
อันนี้คือเราเรียนรู้แค่ตอนทำวงกลมก่อนนะ คือถ้าเกิดว่า เราทำแล้วให้มันออกอาการ แต่ว่าคือพอออกอาการถ้าเราหักพวงมาลัยอยู่สุดอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ว่าเราไม่ turn กลับอ่ะ มันก็จะทำให้วงอ่ะมันก็จะแคบอยู่อะค่ะ แต่เราต้องหมุนกลับพร้อมกับส่งคันเร่ง แล้วคันเร่งอย่าอมอย่างนี้ เราต้องแบบว่าปึ้ง ส่งไปพร้อมกับดึงกลับ ดึงกลับ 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 จังหวะจะเป็นประมาณนี้ โอเค เราทำให้ดูอีกทีนึง
เนี่ย turn กลับเนี่ย แต่เมื่อกี้ turn ช้า โอเค
และแล้วก็มาถึงตาเวกันแล้วครับ เดินงอกแงกงอกแงกมาจะไหวไหมเลยเนี่ย
รู้จักกันเหรอ อ่ะตอนนี้เราเปลี่ยนตำแหน่งกันแล้วพร้อมนะคะ พูดมากกว่าครับก็ได้นะพูดมากกว่าครับก็ได้นะ
เอาละครับ มาดูลีลาการขับของเวกันบ้าง
One, two, three, let's go. เปลี่ยนเกียร์สอง ปล่อยเกียร์แรงๆปล่อย turn กลับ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  no เกือบถูกแล้วแต่มันมีต้อง turn กลับมานึกออกไหม
มาลองกันใหม่ครับ ไปกันต่อครับ
โอเค เกียร์สอง turn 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 yes ไม่ไปต่อส่งเหยียบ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 ส่งต่อโอเคซ้าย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 โอ้ช้าไปนิดนึง เข้าใจฮะ เหยียบคลัตช์เหยียบเบรกดิ เหยียบคลัตช์
ลองอีกทีครับ
เกียร์หนึ่งโอเค โอเค yes yes เดี๋ยว turn กลับ turn กลับเย้ หมุนกลับนี่หมุนกลับหมุนกลับ เหยียบคลัตช์
ไม่สำเร็จครับ
ห้ามเหยียบคลัตช์
ไม่ง่ายเลยทีเดียวกับการขับแบบนี้
ไม่ใช่พอมันหลุดแล้วใช่ไหม you ก็เหยียบคลัตช์ไว้มันจะได้เครื่องไม่ดับ
Nana ก็ยังย้ำอยู่นั่นแหละครับว่าเหยียบคลัตช์เหยียบคลัตช์แม่ Nana นี่พูดเป็นรอบที่108แล้วล่ะมั้งฮะ
turn กลับ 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 you turn ผิดด้าน you ต้อง turn ฝั่งนี้ เอาใหม่ come on ปล่อยคลัตช์ปล่อยคลัตช์ yes yes baby yes turn กลับ turn กลับให้ทัน ให้มันออกอาการก่อน อ่ะ turn กลับ turn กลับ turn กลับโอ้ยอีกนิดเดียว เหยียบคลัตช์ไว้
อ่ะนั่นก็บอกให้เหยียบคลัตช์นะ
นี่
Nana ก็บอกแล้วไง
you ต้องเหยียบคลัตช์ไว้เดี๋ยวรถมันจะไม่ดับเลย คือ you แบบ พอมันหมุนยังไงก็ตาม you เหยียบคลัตช์ไว้ รถมันจะไม่ดับลองดูนะ you อย่าห้ามรถเหยียบห้ามรถดับเลยนะรอบนี้เอาใหม่โอเค เดินเลยอ๋อโอเคไปไปไปเหยียบคันเร่งเหยียบเหยียบเหยียบ turn กลับ turn กลับเหยียบเหยียบเหยียบคันเร่ง yes turn กลับ turn กลับ turn กลับโอ้
โอ้โหแหมเกือบได้แล้วล่ะครับคุณผู้ชมแต่น่าเสียดายครับท้ายปัดไปซะก่อน
อีกทีนึง โอเค โอเค turn กลับ turn กลับไปต่อ ไปต่อ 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 turn กลับ turn กลับ turn กลับ กลับ
และหลังจากที่ขับกันอยู่นานครับ ดูท่าทางคงจะไม่รอดแล้วล่ะฮะ สงสัยคงต้องให้นานากลับไปทำการบ้าน
เครียดมาก
จริงเหรอ
training เวให้มากกว่านี้ซะหน่อย
พูดถึงเศรษฐกิจเหรอ
เพื่อคราวหน้ามีโอกาสจะได้
พูดถึงการขับรถ
มา
คล่องกว่านี้นะครับเว
เป็นยังไงบ้างครับคนนี้สอนยากไหม
ก็ไม่ยอมฟังอ่ะ ก็แบบเหมือน
ไม่ฟังอะไร
ไม่ก็เมื่อกี้บอกว่าให้ you อ่ะเหยียบคลัชไว้เวลาพอรถมันเสียอาการแล้วใช่ไหมรถมันจะได้ไม่ดับ
ครั้งแรกปะ
you ก็ no you ทำหลายครั้งมากเลยอ่ะ
วันแรกปะ
ใช่ใช่วันแรก
เดี๋ยวให้ไปร้องเพลงมากนะ
แต่จะบอกว่าวันนี้ขอบคุณมากทั้งสองคนเลยนะถึงแม้ว่าจะขับได้ไม่ได้ไงก็ตามเนี่ยนี่คือแบบว่าคู่ที่แบบคนทั้งประเทศติดตามกันมาตลอดตั้งแต่ยังโสดจนตอนนี้แต่งงานกันแล้วยินดีด้วยกันละกันนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะ
อ๋อครับ
และก่อนที่สองคนจะทะเลาะกันมากกว่านี้เราสามคนลารายการก่อนดีกว่าแล้วเดี๋ยวอยากจะเถียงกันให้เต็มที่เลยพร้อมอย่าง1
โอเค
2 3 สวัสดีครับเอาเลยอยากใส่เลยเต็มที่เลยพี่เดี๋ยวพี่ขอไปซื้ออัลบั้มไทเทแล้วกัน
สวัสดีค่ะ เอาจริงๆ เมื่อกี้ ที่มันดับอะเพราะเขาไม่ยอมเหยียบคลัตช์
คุยมา
ถ้ายอมเหยียบคลัตช์นิดนึงนะโอเคเลยอะ
อัลบั้มไทเทซิเนี่ย สุดยอด
เถียงสิ เถียง เถียง